เจ็ดสองใบ E สิบ E สิบเอ็ด
เอาแบบถ่ายสิไม่ได้เลยอ่ะ
เพลงไงนั่นน่ะ วันนี้มาเชียร์ใครคะ
แม่แกสอนแกสอน
ขอบคุณค่ะ เกณฑ์มาเชียร์ใคร
เชียร์แม่ลูกบอกนี้เชียร์แม่ครับเชียร์แม่ครับ
บ๊ายบาย
อ๋อแม่เหรออ๋อจุ๊บจุ๊บโอ้ยจะไปอุ้มจะไปอุ้มจุ๊บแม่อะ
เล่นของยัง
จุ๊บ
ข้างนี้ด้วยไหมข้างนี้ด้วยไหม
นี่นี่นี่
อ่า มาทางนี้ครับถอยมาอีกถอยมาอีก
นี่ถอยมา
อ่ะยิ้ม
อ่าแล้วแล้วแม่
เลิกเอาไปแล้ว
กำลังถ่ายรูปเลยนะ
สวัสดีค่ะ
อะไรนะเอาใหม่ดิ ถึงตอนถ่ายรูป
นี่คือเข้าห้องเข้าเข้าโรงเดี๋ยวเข้าห้อง
โอเคโอเค จำ
คนอื่นเขารู้ป่ะว่าเรา
ไม่ได้ไหมเซอร์ไพรส์เลยเซอร์ไพรส์
จริงเหรอเราเซอร์ไพรส์ นี่คืองานเซอร์ไพรส์เหรอ
เซอร์ไพรส์พี่สว่างไปป่ะ
สว่างไปปะเบล
เนี่ยสว่างถึงตรงเนี้ยสว่างที่ตรงเนี้ย
โอเคยังคุณ
สวยมาก ไม่มีใครสวยขนาดกว่าไปกว่านี้แล้ว
สวยแบบเด่นแบบ แบบแบบมองจากข้างบนชั้นสิบสี่ก็เห็น
ที่นี่มีอยู่แค่ห้าชั้นเองมั้ง
เราจะขึ้นโดนไง
ไม่เอาดีๆ นี่คืองานเซอร์ไพรส์จริงๆเหรอ
จริง
บ้า
เอา
เอานี่เราก็เพิ่งรู้
ไม่มีใครรู้นะเนี่ย
แล้วคุณมารับเราได้ยังไง สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีออเจ้าออใจ สวัสดีไมเด็กทีนี้ทุกคนค่ะ ไม่เมาเหล้าแต่เรายังเมารักสุดจะหักห้ามจิตคิดชะไหน ถึงเมาเหล้าเช้าสายก็หายไป แต่เมาใจต่อราณีไม่เปลี่ยนแปลง ค่ะ สวัสดีค่ะ สนุกไหมคะ ดูกันกี่รอบแล้วเนี่ย ใครดูเกินสองแล้ว เกินหนึ่งร้อย เดี๋ยวนะคะเพิ่ง อ๋อ งงเลยนะเนี่ย เพราะว่าเออหนังเพิ่งเข้าสิบวันดูไปร้อย สวัสดีทุกคนนะคะ ขออนุญาตถอดมาสแล้วกันทุกคนเพิ่งตรวจมาเนาะ ตอนนี้ทุกคนที่อยู่ในนี้ปลอดภัยไร้โควิดกันทุกคนเลยค่ะ
เชื่อไหมมีคนไม่ยกมือด้วยนะพี่เบลเขารอบแรกนะ
เหรอคะ มาดูรอบแรกก็คือรอบนี้เลยเหรอคะ ว้าว เป็นไงบ้างคะ อยากดูอะไรนะ
อยากดูกับพี่เบล
อ๋อ เบลก็ดูไปสองรอบแล้ว แล้วก็ว่าจะแบบดูเรื่อยๆ เนาะ ขอบคุณค่ะ แล้วใครดูสามรอบแล้ว สี่รอบ เดี๋ยวนะ คนที่ยกมือคนเดิมหรือเปล่า ห้ารอบ หกรอบ เอาดีๆ ดูไปกี่รอบแล้วอะคะ อ๋อ
หนังเข้าสิบวันดูแล้วเจ็ดรอบ
เลิศเนาะ
สามวันไปทำอะไรมาคะ
เราต้องให้รางวัลคนที่ดูเยอะที่สุดแล้วแหละ
งั้นพี่เบลต้องมอบแล้วล่ะค่ะ
อะไรดีคะ เออ ให้ใจ
ให้ใจ
ใจคือสิ่งที่มีค่าที่สุดแล้วค่ะ ก็ขอบคุณทุกๆคนมากเลยนะคะ ขอบคุณที่แบบสนับสนุนทุกๆผลงานเลย อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งผลงานที่เบลภูมิใจมากๆ แล้วก็เหน็ดเหนื่อยกับมันมากๆเลยนะคะ ถือว่าเป็นหนังที่ถ่ายนานมากอ่ะ แสงได้ไหมน้องเบล ที่เหมือนมีแฟลชตลอดเวลา
เดี๋ยวนะคะ ปิดปิด end credit เลยได้ไหมคะ
ไม่เป็นไรก็ได้
เพราะว่าตอนนี้มันผ่าน
ตามตามสบายค่ะ ตามสบาย
มันผ่านมันผ่านหน้ามันผ่านหน้าพี่เบลตอนนี้
ไม่น่ารักเหรอคะ เหมือนแบบไอ้นี่ไงแพทริกอะไรอย่างเงี้ย
ถ่ายยาวทั้งหมดกี่กี่เดือนกี่ปีคะเรื่องนี้ถ่ายเป็นปีเลย
นานมากเกินปีนะคะ เพราะว่ามีหยุดกองไปด้วย เพราะว่าแบบติดสถานการณ์อะไรแบบนี้ค่ะ แล้วก็มันถ่ายยากด้วยความที่มันเป็นแบบหนังพีเรียดต้องเซตฉากเซตอะไรขึ้นมาใหม่ เรือกลไฟอีกที่ก็ยากมาก แล้วก็ด้วยบทมันถ่ายได้น้อยมากในแต่ละวันก็ดีใจค่ะ วันนี้ผลงานได้ออกมาให้ทุกคนได้ชื่นชมแล้วนะคะ ก็หวังว่าจะดูกันไปเรื่อยๆ จนกว่าจะออกโรงนะคะ ทุกคนคิดเหมือนกันไหมว่ายิ่งดูอ่ะยิ่งสนุก
สนุกใช
ใช่ไหม่ ตอนแรกที่เบลดูอ่ะเบลรู้สึกเครียด เพราะว่ามันแบบ ไม่เคยดูเลยไง ปกติก็จะแบบได้เห็นบ้างแวบๆบางฉากอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าอันเนี้ยคือแบบเออยังไม่เคยดูแล้วพอดูมันก็ลุ้นมาก รอบแรกคือดูไม่รู้เรื่องเลย พอดูรอบสองเออเริ่มสนุก แต่พอรอบสามคิดว่าจะเริ่มไปเก็บ detail แล้ว
ใช่เบลว่ารอบแรกน่าจะดูไม่น่าจะดูแบบยังเหมือนยังเก็บรายละเอียดกันไม่ค่อยได้เท่าไหร่
แล้วก็ดูแต่หน้าตัวเอง
ใช่ทุกคน
คือ
เพราะว่า โอ้โห
มองแต่หน้าพี่เบลล่า
ใกล้มาก อันนี้เป็นหนังที่เบลรู้สึกว่าเบลแทบไม่ได้เช็คเทปเลยตอนที่เบลเล่นนะคะ เพราะว่ามันไม่มีเวลาบวกกับแบบ เออทุกอย่างมันบีบไปหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยเลยแบบค่อนข้างลุ้นพร้อมๆกับทุกคนเลยเหมือนแบบเป็นคนดูท่านหนึ่งเลย อืม
อืมแล้ว close up เยอะด้วยนะเรื่อง
แล้ว close up มันแบบ
นี้
โอ้โห ใกล้ตะลึงไปเลยค่ะ <laughs> หมายถึงว่าแบบมันใกล้มากเลยอย่างเงี้ยอืม
ผิวดีมากค่ะ ใช่ เอาเลยค่ะพี่เบลสำหรับโรงภาพยนตร์รอบที่หนึ่งเรียกว่าเป็นรอบเศรษฐีนะคะ
ค่ะ เพราะว่า
เพราะว่าตรงนี้ก็คือเรียกว่าเป็นผู้ร่วมผลิตหนังแล้วตอนนี้
โอ้ค่ะ
ในสามร้อยล้านที่จะถึงนี้หนึ่งล้านอยู่ตรงนี้นะคะ
แน่นอน แน่นอน
แล้วก็เดี๋ยวจะไปเจอกันในโรงที่สองและโรงที่สามเขาก็ไปนะคะ
ค่ะ ตามไปด้วยกันใช่ไหมคะ โอเคโอเค
ใช่ค่ะแต่ต้องบอกก่อนว่าชาวโรงนี้เขาเสียสละนะ
เพราะว่า
เขาสามรอบแต่จริงๆเขาได้ดูเต็มที่คือหนึ่งรอบ
อ๋อค่ะ
เผลอๆครึ่งหนึ่ง
อ๋อจ่ายสำหรับสามรอบอย่างเงี้ยหรอ
ใช่ เห็นไหมคะบอกแล้วรอบเศรษฐี
เก่งมาก โอ้ พรีเมียมมากๆคุณคือผู้สร้าง
แต่เวลาของเราอันน้อยนิดนะคะเดี๋ยวให้พี่เบลเนี่ยพูดขอบคุณแฟนคลับอีกสักครั้งหนึ่งก่อนที่เราจะ move กันไปหาชาวโรงสองซึ่งตอนนี้ก็คือนั่งเหงารอแล้วนะคะ
อะไรคะ เออ เกิดอะไรขึ้นหรือเปล่า
ถ่ายรูปถ่ายรูป
ไม่เนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ถ่ายรูป
โอ้ย เกิดอะไรขึ้นน่ะ ไม่มีเนาะ อ๋อ แอบกินขนมกันเหรอคะ
อ่ะถ้างั้นตอนนี้เดี๋ยวเราให้ถ่ายภาพคู่กับเอ่อผ้าที่ตอนนี้ทุกคนก็คืออยู่ในมือของทุกคนแล้วนะคะ
อ่ะชูชู
น่ารั
ซึ่งได้เฉพาะได้เฉพาะ
ชู
ก
ชาวเศรษฐีเท่านั้นนะคะเศรษฐีเท่านั้นที่จะมีผ้านี้
โอ้ ค่ะ
แกะแกะออกจากซองแล้วเดี๋ยวเราถ่ายรูปกันนะคะแต่ว่าเราไม่ถอดแมส
ใช่ใช่ต้องต้องแกะออกจากซองเพราะไม่งั้นมันจะเป็น defect ไป
ไม่
ไม่อยากแกะโถเก็บถุงไว้ก่อนนะคะ
โอ้โห
แล้วเดี๋ยวเราใส่ถุงใหม่อีกรอบหนึ่ง
เดี๋ยวเราเอาสองเวอร์ชันเนาะเอาเวอร์ชันแบบรอบแรกแบบบังหน้าทุกคนก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยเอาลงแล้วเห็นหน้ากันชัดๆนะคะให้เวลาแป๊บหนึ่ง
เวลาไว้แล้วไม่ต้องกลัว
มีแต่เศรษฐีค่ะตรงนี้เวลาเวลาเราซื้อกันไว้หมดแล้วอย่ากลับหัวนะคะเดี๋ยวแม่เกสรเวียนหัวนะคะเอาเลยค่ะเดี๋ยวรูปแรกเราแบบยกยกบังหน้ายกให้ยกให้แบบบังหน้าทุกคนก่อนอ่ารูปที่หนึ่ง
ค่อยแบบอ่า
โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวนะแถวแถวสามแถวสามยังมีแบบแถวสามกำลังเตรียมกันอยู่นะคะหาไม่เจอ
ไม่งั้นมันแหว่งนะเดี๋ยวมันแหว่งเดี๋ยวมันแหว่ง
มันน่าจะอยู่หน้าก่อนปิดหน้าก่อนรูปแรกปิดหน้าก่อนแล้วเดี๋ยวรูปที่สองเราเปิดหน้ากันนะคะอันนี้ขอเห็นชัดๆได้ทุกคนแหละแต่ว่าเก็บไว้ตรงไหนอะตอนเนี้ย
รอได้รอได้ เก็บไว้ดีเกินไง
อยู่ตรงไหนของ
ต้องเดี๋ยวเดี๋ยวโทษน้องเบลแล้วกันเพราะว่าน้องเบลไม่ได้บอกก่อนใช่ไหมคะก็เลยหาไม่เจอขอโทษจริงๆ
ความผิดนี้ ขอรับไว้แต่เพียงผู้เดียวดีแล้วค่ะทุกคนจะได้อยู่กับพี่เบลล่านานๆใช่ไหมคะ
แค่คุณยืนเฉยๆอ่ะก็คือตื่นเต้นแล้ว ทำไมคุณต้องใส่สีเดียวกับดิฉันด้วย
โอ๊ยตายแล้วเพิ่งเห็น ยังกับนัดกันมาอุ้ยสีหนูแจ่มกว่าของพี่อีกนะคะเนี่ย
บัฟอีกบัฟอีก
เอาค่ะแถวหนึ่งแถวสองค่ะแถวหนึ่งแถวสองพร้อมยกผ้าเลยนะคะโอเคช็อตแรกเลยค่ะ บังหน้าก่อนบังหน้าก่อน
โอเคสวยสวย
ไปเลย
พร้อมแล้วกำลังสวยเลยบังหน้าก่อนนะบังหน้าไว้ก่อน
สวยงามสวยงาม หก
บังหน้าไว้ก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวช็อตเดี๋ยวช็อตถัดมาเราจะเอาลงนะคะ
โอเคฮะหนึ่งสองสามครับ
ชูสวยๆชูเด่นๆชูเด่นๆเลยนี่
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ โอเคหนึ่ง
ทุกคนยิ้มหลังผ้านะคะยิ้มยิ้มทะลุผ้าออกมาเลยค่ะยิ้มทะลุผ้าออกมาค่ะ
หนึ่งสองสามครับ อีกกล้องนะครับ
กล้องหนึ่งครับแป๊บนึงนะเอาเปลี่ยนท่านิดนึงแบ่งมาปัจจัยอะไรก็ว่ากันมาหนึ่งสองสามมองกล้องนะครับหนึ่งสองสาม
โอเคอันนี้ช็อตแรกนะคะ
หนึ่งสองสาม โอเค
โอเคทีนี้ช็อตที่สองเอาเอาลงได้เอาลงได้แต่ให้เห็นยังให้เห็นอยู่ยังให้เห็นอยู่บ้าง
หรือว่าต้องออก
ต้องออกไอ้รูปสองก็ต้องออก
ไหลไหม ไหลไหม
แล้วก็ยิ้มมาเลยค่ะยิ้มมานะคะ หนึ่งสองสาม เอาแบบทะลุแมสออกมาเลยค่ะทะลุแมสออกมา
กล้องนะครับ ไว้ที่ครับ
อีกกล้องหนึ่งนะอีกกล้องนะ
ไม้กล้องนะมาพร้อมนะนะครับหนึ่งสองสามครับ สวยงาม
ขอแบบวิดีโอนะคะแบบวิดีโอ
เราพูดว่าบุพเพสันนิวาสสองอะไรอย่างเงี้ย
อ่าทุกคนค่ะเดี๋ยวเราพูดพร้อมกันบุพเพสันนิวาสสองนำพาเรามาพบกันยาวไปเหรอ เอายาวไปเหรอเอางั้นสั้นๆบุพเพสันนิวาสสองเย่ ไม่ต้องเปลี่ยนค่ะ
บุพเพสันนิวาสหนอจักนำพาเรามาพบกัน
โอ้ยาวยาวยาว
รักนะแม่หญิงเกสรจุ๊บจุ๊บ
ยาวแล้ว พี่เบลพูดคนเดียวเลย
แล้วก็เฮ่อย่างเดียว
ดูดูดูคิดได้แล้วเดี๋ยวพี่เบลอ่ะเดี๋ยวเราทุกคนอ่ะพูดบุพเพสันนิวาสสองพร้อมกันแล้วประโยคหลังอ่ะพี่เบลพูดต่อคนเดียวเลยแล้วก็แบบนี้เลยซูมโอเคนะโอเคค่ะบุพเพสันนิวาส
เดี๋ยวเอางี้ไหมพูดคนเดียวว่าบุพเพสันนิวาสสองแล้วก็พอแพ้ออกแล้วก็ทุกคนบอกว่ารักแม่หญิงเกสรจุ๊บจุ๊บ
บุพเพสันนิวาสสอง กล้องพร้อมนะคะกล้องพร้อม take เดียวนะคะ โอเคนะคะนักแสดงทุกท่านนะคะหนึ่ง take take เดียวนะคะ
แคบก่อนแคบก่อนแล้วค่อยไปกว้าง
แคบก่อนแคบก่อน
ใช่แล้ว
แคบก่อนแล้วถอยแล้วถอย
เต็มตัวแล้วนะคะตอนนี้
กล้องอย่าเจิกนะ
ใกล้อีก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 อ่ะประมาณนั้นประมาณนั้น
ให้สัญญาณ
เดี๋ยวเดี๋ยวมันจ้าไปวะ รถรถ
auto ไปเลย auto ไปเลย
auto
auto ไปเลย
โอเคพร้อม
ออกหน้าให้เต็มที่น้ำลายให้เต็มที่
โอเคเยี่ยม พร้อม
หนึ่งสองสามบุพเพสันนิวาสสอง
โอเคไป
ขอบคุณค่ะ
ไป ลงต่อไป
เล่นซะลงสองลงสามไม่รู้จะเล่นอะไรแล้วอะ
ลงต่อไปลงต่อไป
เดี๋ยวเราจะ repeat อย่างนี้นะอีกสองรอบ
กันนะไม่เสร็จเลยนะยัง
อ่ะ
แล้วเหรอ เสร็จแล้วยังยังไม่ได้นั้นเลยเบลล่า
ยัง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 ปิดประตูก่อนยังไม่เสร็จ
อุปกรณ์ยังไม่หมด
ยังยังยังไม่หมด
เป็นการ
คุณคะพี่หอยมานั่งก่อนค่ะ
รักใครนะคะ
หนึ่งสองสาม
พี่เบลแถวสองเขาหลบ มีคนหลบมีคนหลบ
อ้าว มีคนรอ
มีคนหลบ
ไม่มีกระเป๋าเหรอ โอ้โห คุณพิธีกรมาจากช่องไหนครับเนี่ย
อ่ะสัมภาษณ์สิสัมภาษณ์ฉันก่อนสิ
เปิดไฟเปิดไฟ
เป็นยังไงบ้างคะ
สนุกมากเลยค่ะครบรถค่ะอุ้ยเวลาผ่านไปเร็วมากเลย
ใช่ค่ะอ๋อขอบคุณมากนะคะที่ให้เกียรติรายการ
อุ้ยแต่หนู
เสียงเข้าปะเนี่ย
แต่หนูหน้าเหมือนหน้าเหมือนนางเอกเลยนะคะนี่หนูเป็นพิธีกรจากช่องไหนอะคะเนี่ย
อ๋อค่ะได้ค่ะ Fly and Bell ค่ะ
เออตายแล้วช่องนี้เขาดังนะคะ
YouTube นะคะ Fly and Bell กดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยค่ะกดกระดิ่งกิ้งกิ้ง
ตายแล้วเนี่ย รอวัน subscribe ล้านหนึ่งอยู่เนาะ
โอเค
เดี๋ยวนะขอโทษ
ไป